สวัสดีครับผมเบียวจีต้านะครับพบอีกแล้ววันนี้รับบทเป็นชาวเบียวนะครับพร้อมที่จะหาป้ายไฟไปเชียร์เกิร์ลกรุ๊ปนะครับมาก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับว่า โปรตีนถึงแคลขาดแคลเกินนะครับวันนี้เรามีน้องๆจะมาสาธิตด้วยว่าการกินแต่ละคนเนี่ยส่งผลกระทบยังไงกับพวกแม่งนะครับ เออ เออนี่นะครับใครหลายคนคงน่าจะจำน้องเพชรได้ใช่ไหมที่ผมชอบมาสาธิตเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักนะครับ
เทคนิคนี้ไปใช้นะครับ คุณก็เปลี่ยนแปลงนะครับในทางที่ดีขึ้น
ดูสภาพตอนนี้แม่ง มึงเพิ่มมากี่โลเนี่ย
ยี่สิบโล
กินยังไงอะโปรตีน
โปรตีนกินถึงประมาณร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ
มึงกินถึงใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์น่าจะเกินแหละไอ้เหี้ยสภาพนี้นะครับตามที่เห็นเลยคือแม่งเข้าใจผิดว่าการกินแคลเนี่ยมันต้องกินเยอะนะครับว่าเป็น dirty bulk นะครับมึงกินน่าจะเกินไปเท่าไหร่ห้าร้อยพันหนึ่งป่ะกูว่าสภาพมึงเนี่ย
เป็นไปได้ แม็กทุกคืน
นี่แม็กทุกคืนนะถอดเสื้อดูหน่อย เร็วให้เขาเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะทำภาพข้างๆนะครับคือ
ไม่ได้ผอมเลยเนี่ย
Before after
คืออดีตแม่งนะครับกับปัจจุบันนี้นะครับนี่คือคนที่กินโปรตีนถึงแล้วแคลเกินนะครับสะสมทุกวันแม่งก็จะอิ่มสัสๆเลยครับเด็กเซิร์ฟกูพร้อมที่จะไปกรีดยางตลอดเวลานะครับนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่ครับหอศิลป์อยู่ไหนครับ
อ๋อสี่สองหกครับน้องเข้าไปได้เลยที่ไหนที่ไหนที่ไหนไอ้สัตว์นี่แม่งปัญญาอ่อนนี่ดูนะครับวัยรุ่น taste ดีต้องมีนะครับแหวนเหี้ยอะไรไม่รู้ก็ก็เลดนะครับแล้วดูแม่งไม่พอใส่ที่ห้อยเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเท่ครับ
มึงอยู่ศาสนาอะไร
อยู่พุทธ
แล้วนี่อะไรนี่เพื่ออะไร
เอา แฟชั่นเท่เท่เท่
คิสมากเลยนะครับศาสนานี้วัยรุ่น taste ดีกินโปรตีนเท่าไหร่
ศูนย์จุดแปดหรือหนึ่งอ่ะ
ประมาณหนึ่งแปดถึงหนึ่งใช่ไหมอ่ะดูหุ่นนะครับแล้วแคลแคลก็คือไม่ค่อยเกินใช่ไหมตอนนี้อ่ะดูหุ่นนะครับเจ้าน็อตเนี่ยที่แม่งอ้วนสัตว์นะครับเมื่อก่อนดูตอนนี้แม่งอยู่สภาพไงถอดเร็วๆดิเหี้ย
คูณน้ำหนักตัวใช่ ใช่ครับ
นี่นะครับเหี้ยเหมือนเดิมเลยนี่นะครับถามว่ากินโปรตีนไม่ถึงเนี่ยยังสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมนะครับทรงมันก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับอกอะไรก็ดูดีขึ้นน้ำหนักก็ลดลงนะครับเพราะแคลไม่ถึงกล้ามเนี่ยมันสามารถสร้างได้นะครับถึงว่าเราจะกินโปรตีนไม่ถึงก็ตามนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันสองคนอย่างผมเนี่ยกินโปรตีน หนึ่งจุดห้า มันก็ได้เปรียบกว่าอยู่แน่นอนใช่ไหมเราก็มีโอกาสที่จะสร้างกล้ามมากกว่าคนที่กินโปรตีนไม่ถึงนะครับอ่ะแล้วเรานะครับก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับคนคนนี้เนี่ยวัยรุ่นนะผมชอบที่สุดเลยนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มเนี่ยคุณภาพที่สุดเลยนะครับนี่ดู
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐.
มาครับนี่เป็นอนาคตของชาติเลยนะครับคนคนนี้นะครับเป็นดาวคะนองต๊อกติกติ๊กตอกใช่ไหมสภาพเสื้อมึงนี่เหี้ยพร้อมที่จะล่อ
ใช่ครับ
โอ้ยเหี้ยอ่ะแล้วเรามาดูโภชนาการกันมึงกินเนี่ยโปรตีนเท่าไหร่
โปรตีนถึงครับร้อยห้าสิบกรัมครับ
ก็ หนึ่งจุดห้าของน้ำหนักตัวใช่ไหมแล้วส่วนแคลอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แคลก็พอดีครับ
กินได้ประมาณเท่าไหร่ได้
สองพันแคลครับ
ก็กินพอดีเป๊ะเลยใช่ไหม
พอดีเป๊ะเลยครับ
แต่ว่ามันนะครับไม่ได้ออกกำลังกายเลยหนึ่งเดือนนะครับหายไปเพราะว่าติดโควิดนะครับตามสภาพเลยอ่ะดูหุ่นนะครับเปลี่ยนแปลงคนที่ไม่ออกกำลังกายหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่ากินทุกอย่างพอดีนี่นะครับทรงแม่งดีกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยน็อตมึงดูมึงอายบ้างนะไอ้สัตว์นี่นี่ดูอกเป็นอกนะครับดูหลังเป็นเกื้อนนะครับไอ้เหี้ยสภาพหมวกเหี้ยอะไรเนี่ยเบแม็กไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ใช่ครับ ไม่ใช่
ใช่แล้วไอ้สัตว์มึงอะผิดกูอะเบียวของแท้ตามสภาพเลยเห็นไหมหุ่นแม่งก็ยังคงรักษาได้นะครับถึงเดือนหนึ่งที่ห่างหายไปแต่เมื่อก่อนเนี่ยเอาตรงๆเลยถ้ามันออกกำลังกายมันก็ยังมีความชัดมีความลีนกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับก็จะใหญ่กว่านี้
เออแต่ก็ยังดูไม่อ้วนนะครับไขมันอะไรก็ยังไม่เกินนี่คือให้เห็นภาพนะครับว่าการที่คุณกินพอดีเนี่ยมันก็อย่างน้อยมันก็ save กล้ามอ่ะแล้ว diet สุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวผมเอง
มึงฟ้องว่ะ
เฮ้ยคุณมาว่าผมอย่างนี้ได้ไงอะซุปเปอร์สตาร์ผมนะไม่ได้เลยนะเดี๋ยวคุณจะเจอนะปานอัศนีไม่มีจะแดกผมนะนี่ถึงเราจะอ้วนตัวเหม็น อ่ะขอพูดจากตัวผมเองนะครับเคยเป็นชาวเบียวมาก่อนนะครับตอนนี้ผมกิน diet โปรตีนเนี่ย หนึ่งจุดห้า นะครับหรือว่ามากกว่าอาจจะ หนึ่งจุดแปด ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็แคลอรี่ที่กินเนี่ยกะมาเรียบร้อยนะครับต่ำกว่าที่ต้องการเนี่ยห้าร้อยแคลแน่นอนนะครับอันนี้ก็สะสมมานะครับช่วงที่ผ่านมาหุ่นก็เลยแตกต่างกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับมันก็ดูลีนดูตัดดูชัดขึ้นแต่พอยที่สำคัญเนี่ยเวลาเพื่อนๆเล่น weight นะครับแล้วก็กินเนี่ยต่ำกว่าแคลที่ได้รับนะครับถามว่าสร้างกล้ามได้ไหมสร้างได้ครับถ้า performance เราเนี่ยไม่ตกงงไหมในกรณีที่เรากินสะสมกันเนี่ยสะสมกันนะครับหนึ่งเดือนสองเดือนอาจจะไม่เป็นอะไรนะครับแต่เรากินกรณีที่แบบห้า หกเดือน เจ็ด แปดเดือนขึ้นไปเนี่ยและ performance ของเรานะครับน้ำหนักที่เราฝึกได้ค่อยๆต่ำลงเนี่ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่ากล้ามเนื้อของเรานะครับก็ไปตามไขมันเราเรียบร้อยนะครับ performance ที่ตกเนี่ยแรงที่เราออกได้นะครับยกได้เนี่ยมันมาจากกล้ามเนื้อถามว่ากินติดลบเป็นอย่างนี้เนี่ยร้อยวันสองร้อยวันนะครับเราจะเหลืออะไรนะครับไขมันไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่รู้จะดูดอะไรนะครับมันก็ดูดกล้ามเนื้อเรามาใช้นะครับนั่นเองทำให้ performance ของเราตกก็สรุปนะครับถ้าแนะนำการกิน deficit เนี่ยให้ต่ำกว่าแคลถ้าเพื่อนๆกินไปสักระยะหนึ่งแล้วได้หุ่นที่ต้องการแล้วเนี่ยนะครับแบบเราได้เปอร์เซ็นต์ fat ประมาณเนี่ยอย่างผมนะครับสิบสี่ สิบสามหรือสิบห้านะครับไม่รู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมต้องการหุ่นแบบนี้แล้วนะครับอาจจะไม่ได้วัดจริงจังขนาดนั้นแล้วผมพอใจแล้วก็กินให้มันพอดีนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีแรงหรือ performance นะครับไปพัฒนากล้ามให้ดีขึ้นนั่นเองส่วนใครนะครับที่กิน deficit เนี่ยต่ำกว่าแคลเยอะมากๆนะครับต่ำกว่าห้าร้อยต่ำกว่าพันนึงนะครับเพื่อนๆเวลาไปเล่นฟิตเนสเนี่ยก็จะเห็นภาพเลยนะแรงที่เราเคยยกได้แปดครั้งสิบสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเหลือประมาณแบบหกครั้งเจ็ดครั้งนะครับน้ำหนักอาจจะลดลงมาจำนวนก็อาจจะลดลงมามันจะคอยบอกเพื่อนๆนั่นเองเมื่อไหร่ที่แรงตกนะครับค่อยๆเพิ่มสารอาหารหรือแคลอรี่นะครับเพิ่มขึ้นเพื่อให้เราแรงเราถึงนะครับไม่งั้นการพัฒนาของกล้ามเนื้อเราก็อาจจะหยุดอยู่นิ่งนะครับลดไขมันไปแล้วก็อาจจะลดกล้ามก็ได้เพื่อนๆจะเดินถอยหลังไป สี่ห้า เดือนที่เพื่อนๆเล่นกล้ามมานะครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ปกติเนี่ยผมจะแนะนำนะครับว่า performance นั้นสำคัญมากๆนะครับการที่จะหุ่นลีนเนี่ยลีนแต่พอประมาณนะครับถ้า performance เราตกเมื่อไหร่นะครับเราจะเดินก้าวถอยหลังไปทันทีก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับยกให้หนักเข้าไว้ไม่ว่าจะจำนวนหรือว่า น้ำหนักที่ยกนะครับพอเพิ่มเนี่ยเท่ากับว่ากล้ามเนื้อเราพัฒนาแน่นอนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าฝากให้ดาวคะนอง TikTok กับวัยรุ่น
เทปดี
เพจดีกับเด็กเซิร์ฟนะครับปิดคลิปเราวันนี้นะสภาพ มึงอายบ้างไหมนี่เฮียแม่งทุเรศสัส